เอ้าน้อง
ค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
เออมีคนโทรมาให้ไปนวดค่ะ ให้มานวดให้
นวดคลายเส้นอ่ะนะ
ใช่
แล้ว
พี่ได้โทรหรือเปล่าคะ
ก็พี่นี่แหละเป็นคนโทรน้องแต่
อ๋อ
มันทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปอ่ะ มันไม่ใหญ่มันไม่ขาวไม่เนียนอ่ะ
แล้วพี่จะนวดไหมล่ะคะ
ก็นวดนวด นวดนวดยังไงนวดนานไหมอ่ะ
นวดไม่นานหรอกพี่2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเหรอ
ถ้าพี่จะนวดก็ หนูทำได้ทุกอย่างอะค่ะ
ทำได้ทุกอย่างเหรอ
ใช่ทำได้ทุกอย่างเลย
อุ้ย2 ชั่วโมงเลยเหรอน้อง
ใช่ค่ะ
พี่ว่า5 นาทีพี่ก็เหนื่อยเสร็จแล้วมั้งพี่ก็เอ้ยพี่ก็เหนื่อยแล้วมั้งน้อง
เหรอ
เออ
ก็ถ้าเกิดพี่เหนื่อยเดี๋ยวหนูทำต่อก็ได้ค่ะเอ้ยเดี๋ยวหนูนวดต่อก็ได้ค่ะ
ผัดกันนวดอ่ะนะ
ใช่ผัดกันนวดพี่เหนื่อยหนูขึ้นหนูเหนื่อยพี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเท่าไหร่อะน้องเนี่ยจ้างมาเท่าไหร่
500ค่ะพี่
อุ้ยลดราคาเหรอตกลงกันไว้3,000
เอา500ก็ได้พี่บอกไม่ตรงปกอันหนูลดให้เหลือ500ก็ได้
มันไม่ตรงปกอยู่แล้วล่ะน้องก็ดูดิเนี่ยจะไปตรงปกอะไรล่ะ
500จะเอาไหมคะพี่ พี่ลองก่อนเด็ดนะ
เออ ไปไปก็ ไปนวดนวดให้มันเสร็จๆไป เออไปไป
แล้วเดี๋ยวจะติดใจ